สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ต้องบอกว่าล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์วิกกี้ นั้นก็ได้พาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องวิริน มาฉลองเทศกาลสงกรานต์ครั้งแรก นี่แหละความสุขที่รอคอยมาทั้งชีวิต ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกดัง ได้เผยโฉมหน้า ทายาทครั้งแรกหลังภรรยาคลอดลูกสาว น้องวิริน โดยงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณพ่อก็เห่อลูกสาวแบบหนักมาก ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่พระเอกหนุ่มรอคอยในชีวิตจริงมานาน และก่อนหน้านี้เจ้าหนูวิริน ลูกสาวของเวียร์ ศุกลวัฒน์อายุ สาม เดือน หน้าเหมือนฝาแฝดแม่เป๊ะๆ โดยงานนี้เวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า My Twin ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมอย่างมากมายว่าหน้าเหมือนแม่จริงๆ และล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์วิกกี้นั้นก็ได้พาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องวิริน มาฉลองเทศกาลสงกรานต์ครั้งแรก อบอุ่นหัวใจ โดยทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้เผยโมเมนต์แห่งความสุขในวันสงกรานต์ที่ที่อยู่กันพร้อมหน้าครอบครัวเป็นปีแรก งานนี้จะอบอุ่นขนาดไหนไปชมภาพกันเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ